ครับตัวนี้ก็เป็นบอร์ด Arduino Uno นะครับ ตัวขนาดเล็กทดลองขนาดทดลองนะครับ ตัวหนึ่ง200 บาทนะครับ ตัวนี้ใช้งานทั่วไปนะครับ เราก็ต้องมีคู่มือ Arduino ในการใช้งานนะครับ อุปกรณ์ก็มีให้เลือกใช้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ราคาถูกนะครับ เพื่อนำมาใช้งาน สำหรับท่านที่กำลังศึกษา Arduino อยู่นะครับ จะเป็นบอร์ดที่ใช้งานง่ายนะครับ เราสามารถป้อนไฟเข้านะครับ ดูตามคู่มือนะครับ ก็จะมีคู่มือ ขายอยู่ตามท้องตลาดมากมายนะครับ หรือจะเป็นในเว็บก็มีนะครับ ตรงนี้เราใช้ Arduino บอร์ดรุ่นไหนเราก็ต้องเลือกหา คู่มือให้ตรงนะครับ เราก็เอามาให้ดูนะครับ เพื่อ ท่านจะได้มี อุปกรณ์เหล่านี้ไปใช้งานนะครับ Arduino Uno Arduino Uno นะครับ ตัวนี้ ขนาดเล็กกระทัดรัด มีเล็กกว่านี้เป็นระดับไมโครนะครับ เพื่อใช้งานเป็นแยกเป็นอย่างๆ ตัวนี้ก็เป็นตัวมินิย่อมลงมาจากตัวใหญ่นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัว100กว่าบาทถึง200นะครับ เราก็เอามาให้ดูนะครับ สนใจก็เข้าไปสั่งได้ในหน้าเว็บ นักประดิษฐ์นะครับ